สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปที่ประเทศอินเดียนะครับ กับ Husqvarna Svartpilen 250 และ Vitpilen 250 ในราคา 180,000 รูปี หรือประมาณ 79,500 บาทประเทศไทยนะครับ ซึ่งนับว่าเป็น 2 รุ่นที่มีโอกาสนำเข้ามาเปิดตัววางขายที่ไทยเราในงานมอเตอร์โชว์เดือนเมษายนนี้ มาทำความรู้จักกับค่าย Husqvarna กันก่อนนะครับ โดยพวกเขานั้นเป็นค่ายสัญชาติสวีเดน และถูกเทคโอเวอร์จากทาง KTM นะครับ โดยชื่อรุ่น Svartpilen นั้นแปลว่าลูกศรสีดำ และก็รุ่น Vitpilen นั้นแปลว่าลูกศรสีขาว ซึ่งทั้งสองคันนั้นนะครับ เป็นการนำเอา Svartpilen 401 และ Vitpilen 401 มาย่อส่วนลงนะครับ ให้อยู่ในพิกัดเครื่องยนต์ขนาด 248.8 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ ซึ่งเจ้าเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน KTM Duke 250 นั่นเอง โดยสามารถสร้างแรงม้าสูงสุดได้ 30 แรงม้านะครับที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 24 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที โดยโครงสร้างหลักของทั้ง 2 โมเดลนั้นนะครับ จะมาในรูปแบบของโครเมียมโมลิบดีนัม steel frame ที่บึกบึนแข็งแรงนะครับ พร้อมระบบกันสะเทือนด้านหน้าหลังนะครับ จากแบรนด์ WP นะครับ โดยในด้านหน้านั้นจะเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ขนาด 43 มิลลิเมตร โดยที่ด้านหลังจะเป็นแบบ monoshock ปรับระดับได้ ระบบเบรกหน้าและหลังจะเป็นดิสเดี่ยวนะครับ โดยที่มีระบบความปลอดภัยอย่าง ABS แบบ Dual Channel นะครับ ทั้งล้อหน้าและล้อหลังติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน ทำงานร่วมกับปั๊มเบรกของ ByBre ในความแตกต่างของทั้งสองโมเดลนั้น Svartpilen 250 จะมาในรถมอเตอร์ไซค์รูปแบบของ Street Tracker ที่จะเน้นการขับขี่แบบกึ่งถนนปกติและทางฝุ่นที่สามารถลุยได้ในระดับหนึ่ง โดยมี ground clearance นะครับที่สูงจากพื้นอยู่ที่ 145 มิลลิเมตร มีน้ำหนักเบาเพียง 154 กิโลกรัมแบบไม่รวมของเหลวนะครับ ส่วน Vitpilen 250 นั้นจะมาในรูปแบบของมอเตอร์ไซค์ Street Cafe ที่เน้นการใช้งานบนถนนปกติเป็นหลัก มีการวางตำแหน่งแฮนด์ที่ต่ำกว่า Svartpilen 250 เน้นท่าทางการขับขี่ที่สปอร์ตกว่า และทั้ง 2 โมเดลยังเน้นในเรื่องของการ custom ในรูปแบบที่หลากหลาย ตามแต่แนวทางของผู้ครอบครองอีกด้วย มารอลุ้นกันว่าหากจะมีการเปิดตัวทั้ง 2 รุ่นนี้ในบ้านเรากันจริงๆ จะมีการทำราคาเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องแพงกว่าที่ประเทศอินเดียไปอีกระดับหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะว่าโครงสร้างราคาของทางอินเดียนั้นจะถูกกว่าประเทศอื่นๆ ส่วนมากอยู่แล้วนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของภาษีนำเข้าและค่าขนส่งต่างๆ ด้วย แต่ก็ยังนับว่ามันเป็นรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์ยุโรปที่น่าสนใจเอามากๆเหมือนกันนะครับ หากว่าทำราคาได้แบบไม่เอื้อมถึงยากมากนัก ก็ถือว่ามีโอกาสได้แจ้งเกิดในไทยอย่างเต็มตัวเหมือนกัน สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส